สวัสดีครับผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับวันนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมรอคอยมากๆเลยนะครับกับ 3 รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นครบรอบ 75 ปีของทางแบรนด์นะครับซึ่งปีนี้เนาะใครก็รู้อยู่นะครับว่า 75 ปีของทางแบรนด์เนี่ยทางแบรนด์ได้เปิดตัวนาฬิกามาแบบถี่มากนะครับซึ่งก็นานๆทีแหละนะครับว่าจะ 75 ปีสักทีหนึ่งนะครับของทางแบรนด์ Orient วันนี้นะครับทางแบรนด์เสนอ 75 ปีในรูปแบบของสปอร์ตทั้งหมดนะครับก็อยู่ในคอลเลกชันที่เราจะเรียกติดปากว่า Mako นั่นเอง Mako ก็คือเป็นนาฬิกาสายสปอร์ตนะครับถ้าพูดง่ายๆนะครับ3เรือนมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันตั้งแต่ละเรือนกันเลยนะครับเริ่มแรกเราไปดูในสเปคกันก่อนนะครับ เรือนแรกนะครับผมขอไล่ตามขนาดดีกว่านะครับก็จะเป็นในรูปแบบของตัว Mako Design 40 นะครับซึ่งออกตัวก่อนนะครับ3เรือนที่เพื่อนเห็นตอนนี้นะครับตั้งแต่ต่อไปเนี้ยนะครับจะเป็นสปอร์ตทั้งหมดคือ กันน้ำ200 เมตรหมดเลยนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นในสเปคของแต่ละเรือนนะครับ ก็ถ้าพูดถึงใน Design 40 เนี่ยก็เป็นนาฬิกา case size 40 มิลนะครับหรือเราจะเรียกว่า 39.9 ตามสเปคก็ได้นะครับ ก็เม็ดเกลียวนะครับตัวเรือนใส่สบายนะครับไม่หนาไม่ใหญ่นะครับเป็นนาฬิกาคล้ายๆเป็นแนว compact size นะครับเม็ดเกลียวฝาหลังปิดทึบนะครับ อันนี้คือ Mako นะครับซึ่ง Mako เนี่ยโดยส่วนตัวผมก็ชอบนะในสไตล์ที่แบบว่าขนาดไม่ใหญ่หรือว่าในดีไซน์ 40 ที่มันขนาดแบบไม่เกิน 40 มิลนะอันนี้ก็โอเคนะครับเรือนที่2นะครับน่าจะเป็นเรือนที่ผมว่าเพื่อนๆน่าจะติดใจแล้วก็รอมากๆเรือนนึงก็คือในหน้าตาของคามาสึนะครับซึ่งเรือนนี้นะครับจุดเด่นของเขาก็คือมันจะมีวันที่ครบถ้วนเลยนะครับแล้วก็ทรงเนี่ยจะไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับออกแนวแบบ ถ้าพูดถึงในแบรนด์คู่แข่งอย่างเงี้ยนะครับก็เรือนนี้ก็จะอยู่ในระหว่างที่แบบว่าขายได้จริงๆอ่ะเพราะว่ามัน case size แบบไม่ถึง42 มิลแล้วก็ lug to lug มันไม่กลางมากนะครับ มันเลยทำให้เรือนนี้ดูมีเสน่ห์แล้วก็ดูเป็นจุดขายจุดเดียวของแบรนด์ Orient เลยก็ว่าได้นะครับคือง่ายคือมันดังที่สุดแหละนะครับใน3เรือนนี้แหละนะครับ อันนี้เราดูสเปคกันก่อนนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้าตาด้วยนะครับเรือนสุดท้ายนะครับจะเป็นในรูปแบบของโซล่านะครับโซล่าเนี่ยหน้าตาเนี่ยก็ออกแนวแบบคือถ้าพูดถึงในนาฬิกา3ปุ่มกดอะแบบเนี้ยที่เรา มีภาพจำก็อาจจะออกแนวแบบสีดำสีแป๊บซี่อะไรต่างๆเนาะแต่พอมันเป็นในรูปแบบของสีฟ้าในรูปแบบนี้แล้วก็เล่นหน้าปัดแบบมีลวดลายเหมือนนาฬิกาเดรสอะมันก็ออกแนวแบบเฮ้ย ดูดีดูน่าใส่ไปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับผมรู้สึกส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าผมชอบนาฬิกาเรือนนี้มากๆเลยนะครับในระบบโซล่าแต่มันดันทำมาเพียงแค่ 1,000 เรือนเองนะครับเพราะว่าอันเนี้ยน่าจะเป็น1เรือนที่น่าจะหมดก่อนเพื่อนเลยนะครับแล้วก็ราคาถูกที่สุดนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับผมพาไปดูในเรือนของคามาสึก่อนนะครับเรือนนี้นะครับหน้าตา case size เราดูไปแล้วเนาะจุดเด่นของในรุ่น 75 ปีเนี่ยก็คือในส่วนของตัวฟอนต์เนาะถ้าเราสังเกตในตำแหน่ง12 นาฬิกาเนี่ยนะครับคำว่า Orient Automatic นะครับก็จะมีลักษณะเป็นฟอนต์แบบตัวเอียงนะแล้วก็ตัวฟอนต์เนี่ยจะเป็นตัวหนังสือไม่ใช่เป็นตาโลโก้ที่เอามาแปะนะครับหลายคนรู้สึกว่าตาโลโก้ที่เอามาแปะเนี่ยมันดูเทอะทะมันดูใหญ่มันดูเกะกะแต่พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้ดูคลาสสิกนะครับทำให้ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับหลักชั่วโมงต่างๆนะครับความเรียบง่ายผสมผสานกับตัวหน้าปัดเนี่ยที่ เน้นดีไซน์มีความละเอียดนะครับ ก็ผิดแปลกไปกับนาฬิกาสปอร์ตแบรนด์อื่นๆ หรือว่ารุ่นอื่นๆเลยทีเดียวนะครับ คือหน้าตาประมาณนี้มันควรจะอยู่ในนาฬิกาเดรสนะ ถ้าเกิดเรามีแบบ มองแวบแรกอะแต่พอมาอยู่ในนาฬิกาทรงสปอร์ตแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มันทำให้หน้าตาเนี่ยเฮ้ยมันดูแบบฉีกออกจากแนวสปอร์ตไปเยอะพอสมควรนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบก็คือเข็มวินาทีเนี่ยมันออกแนวแบบสีทองเลยนะครับ ไม่ใช่สี rose gold นะ ออกแนวสีทองเลยนะครับ เพื่อสื่อแสดงแบบว่ามันเหมือนเป็นแสงพระอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมรู้สึกได้เลยว่าคอนเซปต์เนี้ยก็อาจจะเห็นในหลาย ๆ แบรนด์นั่นแหละนะครับ แต่ผมว่าทางแบรนด์ Orient ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ คือใครที่ไม่ชอบสีทองอ่ะ ก็อันเนี้ยมาติดมาในรูปแบบของเข็มวินาทีเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้มีติดขัดหรือว่าไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะ ก็ยังดูสบายตาอยู่นะครับ ส่วนหลักชั่วโมงอื่นๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบของสีเงินหมดเลยนะครับ ส่วนขอบ bezel เนี่ยจะเป็นขอบ stainless steel เนาะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆดูจากคลิปเนี่ยตรงเนี้ยนะครับด้านบนเนี่ยมันออกแนวสีฟ้า แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันจะออกแนวสีดำนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสีเดียวกันหมดเลยนะ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับแสงนะครับที่มันตกกระทบนะครับ ก็ลักษณะก็เล่นแสงพอสมควรแหละนะครับ ขอบด้านๆสแตนเลสแบบนี้นะ ตัวสายนะครับก็จะเป็นสไตล์ของคามาสึเนาะเป็นการขัดแบบด้านหมดเลยนะครับ แล้วก็สแตนเลสของเขาเนี่ยก็ใช้แบบเกรดดีเนาะเป็นสแตนเลสแบบตันทั้งหมดนะครับ ตัวบานพับก็จะเป็น double lock เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือเรือนที่1นะครับ ตัวคามาสึที่ผมคิดว่าน่าจะคนถามเยอะที่สุด เพราะว่าเป็นโมเดลที่ผมว่าน่าจะขายง่ายขายเร็วที่สุดนะครับ ต่อมานะครับผมหยิบตัว Mako Design 40 เลยนะครับเรือนนี้นะครับ ถ้าให้พูดถึงตัวหน้าตาตัว case size เนี่ยมันออกแนวแบบเหมือนคุณผู้หญิงนิดนึงแต่นะครับแต่สีสันตัว case size ต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเรามองเผินๆอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะออกแนวแบบใกล้ๆกับตัวเมื่อกี้นั่นแหละนะครับแต่เรือนนี้มันจะมีความเรียบง่ายมากกว่าเนื่องจากการแสดงช่องวันที่เนี่ยมันอาจจะมีแค่วันที่อย่างเดียวนะครับ เนาะมันก็เลยทำให้ตัวหน้าตาเนี่ยมัน clean ลงนะครับแล้วก็ในส่วนตัวขอบ bezel เนี่ยมันก็มีลักษณะสีเดียวกับตัวเรือนนะครับมันเลยทำให้ดูเผินๆเนี่ยมันจะออกแนวเดรสมากกว่านะครับถ้าเกิดถามเป็นเรือนนี้นะ ใครที่ชอบความ clean นะครับหรือว่าคุณผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับชอบใส่นาฬิกาแนวประมาณสปอร์ตอ่ะเพราะว่าเรือนนี้ก็จะเป็นหนึ่งเรือนที่น่าสนใจนะ อันนี้คือ Mako Design 40 นะครับ ต่อมานะครับเรือนสุดท้ายนะครับเรือนนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของนาฬิกา โครโนกราฟนะครับก็กดปุ่มนะครับเพื่อการทำงานของระบบจับเวลา ก็ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยที่ตัวเข็มจับเวลาเนี่ยหรือว่าในเข็มที่มันเป็นตำแหน่ง 12 นาฬิกาเข็มที่ยาวที่สุดที่มันกำลังวิ่งอยู่เนี่ยเข็มสีทองเนี่ยที่มันกำลังเดินเนี่ยไม่ใช่เข็มวินาทีนะครับมันคือเข็มจับเวลาของเขานะครับส่วนเข็มวินาทีจริงๆเนี่ยเพื่อนๆต้องเอื้อมตาไปมองใน sub-dial ทางฝั่งซ้ายมือนะครับตัวนี้คือเข็มวินาทีของจริง แล้วก็ใน sub-dial ทั้ง3ตัวเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นในรูปแบบของตัวแผงรับแสงด้วยนะครับซึ่งข้อจำกัดของนาฬิการุ่นระบบโซล่าเนี่ยก็ต้องบอกไปก่อนเนาะถ้าเพื่อนๆซื้อไปเนี่ย ขออย่างเดียวคืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยเอาออกมาให้มันโดนแสงสัก 2-3 วันนะ ไม่ใช่ว่าซื้อไปแล้วก็เก็บในกล่องยาวเลยอย่างเงี้ยนะครับ ระบบแผงโซล่าหรือว่าในรูปแบบของตัว capa ตัวเก็บประจุเนี่ยมันจะเสื่อมเร็วนะครับ ส่วนถ้าใครใส่เรือนนี้เป็นประจำใส่ทุกวันเนี่ยนาฬิการะบบนี้นะครับผมกล้าการันตีเลยนะมันอยู่เพื่อนๆเกินแบบ 7-8 ปี 10 ปีได้สบายๆนะครับบางคนอยู่เป็น 15 ปีโดยที่ยังไม่ได้เปลี่ยนแบตเตอรี่ผมก็เจอมาแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นระบบที่น่าใช้นะแต่ก็ต้องใช้นะครับถ้าไม่ใช้เนี่ย ก็คือไม่แนะนำให้ซื้อโซล่าเด็ดขาดนะครับ เนาะอย่างที่บอกแหละนะครับมันมีความเป็นสปอร์ตผสมผสานก้ำกึ่งกับนาฬิกาเดรสที่มันเป็นหน้าตาแบบเหมือนแบบ sun ray พุ่งออกมาจากตัวเข็มหลักนะครับตรงจุดตรงกลางเงี้ยมันเลยทำให้หน้าตาเนี่ยผมว่ามันดูแบบเป็นมิติดูน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็มาพร้อมกับสีที่แบบเฮ้ยไม่ค่อยเห็นนาฬิกาสีนี้เท่าไหร่เนี่ยมันเลยทำให้ผมว่ารู้สึกว่านาฬิการะบบโครโนกราฟสีเนี่ยน่าสนใจเหมือนกันนะแต่ดันผลิตมาแค่1,000 เรือนเองนะผมว่ามันน่าจะสักทำมาสัก 3,000 เรือนอย่างตัวอื่นๆเนี่ยทำมา 6,000 เรือนนะอย่างเรือนนี้สัก 3,000 เรือนผมว่าก็น่าจะโอเคนะครับ ส่วนตัวสายตัวบานพับเนี่ยรวมถึงในทั้ง3รุ่นเนี่ยก็จะมีลักษณะเดียวกันนะครับคล้ายๆว่ามันคล้ายๆคือเส้นเดียวกันเลยแหละก็พูดอย่างนั้นก็ได้นะครับแต่ถ้าพูดถึงในตัวมาโกะก็จะมีขนาดเล็กลงเนาะมาโกะ 40 นะแต่ถ้าเป็นในรูปแบบอื่นๆเนี่ยก็จะมีลักษณะเดียวกันหมดเลยนะครับ นี่นะครับฝาหลังก็ออกแนวเดียวกันหมดนะครับเป็นฝาทึบไม่โชว์กลไกนะครับฝาเกลียว เดี๋ยวผมขึ้นข้อให้ดูนะครับ โหแบบขึ้นข้อผมรู้สึกผมชอบในรูปแบบโครโนกราฟเหมือนกันนะ คือมันราคาแบบแพงกว่าตัวทั่วไปเนี่ยนิดหน่อยเองแล้วก็ผมว่ารู้สึกได้ภาพลักษณ์ที่แบบโอ้ดูหรูหราขึ้นมาแบบ เยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของตัวสีหน้าปัดเอยรวมถึง pattern หน้าปัดเนี่ยนะครับรวมถึงแบบเข็มจับเวลาที่มันวิ่งอยู่เป็นแนวสีทองอย่างเงี้ยนะครับโหมันเล่นแสงจริงๆนะครับเรือนนี้ สวยมากๆนะครับ อยากจะบอกก็คือในนาฬิกาแบรนด์ Orient เนี่ยคือมันเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ผมคิดว่าไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับเวลาเราเชียร์ขายของอะไรเงี้ยมันขายแบบโอเคอะเพราะราคามันไม่ได้สูงมากอีกอย่างหนึ่งนะครับหลังการขายเนี่ยการ service ตัวเครื่องตัวอะไรเนี่ยโดยเฉพาะนาฬิกาพวกแนวสปอร์ตเนี่ยผมแทบไม่เคยเจอเลยนะครับคือน้อยครั้งมากที่จะเจอแบบว่ามันจะพังนะครับส่วนใหญ่ก็คือเวลาเราซื้อนาฬิกาแนวสปอร์ตเราก็กะจะใส่แบบลุยนิดนึงแหละนะครับแต่พอเอาไปเอามาเนี่ยมันแทบไม่เป็นอะไรเลยนะครับอันนี้คือจุดหนึ่งที่ทำให้หลายคนเนี่ยชอบแบรนด์ Orient เพราะว่ามันทนมากๆนั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของตัวคามาสึนะครับ ก่อนหน้าตาความคุ้นชินของเราก็จะมีในโมเดลนี้แหละนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบตัวมาโกะตัวอื่นๆนะครับ ก็จะมีคล้ายๆแบบว่า ตัวคามาสึนี่แหละ มันจะเปลี่ยนแค่ตำแหน่ง 12 นาฬิกา ตำแหน่งหลัก 369 ประมาณนี้นะครับ แต่โดยภาพจำโดยหลักแล้วเนี่ย มันก็จะออกแนวประมาณนี้หมดเลยนะครับ มาเลยผมคิดว่าในรุ่นนี้เนี่ยนะครับ น่าจะติดตาติดใจเพื่อนๆมากที่สุดแล้วล่ะนะครับ ก็คือคามาสึนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนตัวมาโกะดีไซน์ 40 นะครับ เป็นน้องเล็กสุดขนาดเล็กสุดนะครับ ก็ถ้าพูดถึงกลไกถ้าเทียบกับตัวคามาสึเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นตัวเดียวกันเลยก็ได้ เครื่องเดียวกันเลยก็ได้นะครับ ต่างกันเพียงแค่ฟังก์ชันนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ก็ชอบเรือนไหนลองเลือกเรือนนั้นดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในที่มืดของทั้ง3เรือนนะครับ ก็ลองดูนะครับ ผมจะลงไว้ว่าเรือนไหนเป็นเรือนไหนนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ3เรือนนี้เป็นนาฬิกา Diver Watch ทั้งหมดนะครับ เม็ดเกลียวฝาเกลียวนะครับ แล้วก็ในที่มืดหรือว่า Lumibrite เนี่ยของทั้ง3เรือนเนี่ยก็คือแจ่มทุกเรือนแน่นอนนะครับ ใครที่รู้สึกว่าชอบนาฬิกาแบบมองในที่แสงน้อยด้วยอะไรอย่างเงี้ย ในตระกูลมาโกะ3เรือนเนี่ยซื้อได้เลยนะครับ แล้วแต่เราเลือกเลยนะครับ ส่วนราคาก็แตกต่างกันพอสมควรนะ ถ้าเกิดเป็นตัวโซล่าเนี่ยจะถูกสุดก็คือราคา 13,000 นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวคามาสึจะ 17,000 ถ้าเป็นตัวมาโกะดีไซน์ 40 เนี่ยจะเหลือ 16,000 นะครับ ต่างกัน นิดหน่อยในรูปแบบของ automatic แล้วก็ถ้าเป็นระบบโซล่าก็จะ diff ลงมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ลองเลือกดูกันนะครับ ถ้าถามผมชอบสุดตัวเดียวสุดนะครับ ผมก็ยังหนีไม่พ้นคามาสึอยู่ดีนะครับคามาสึนี่ผมว่ามันเป็นนาฬิกาที่ผมว่ามันมีทั้งวันวันที่นะครับ แล้วก็การที่เขาทำช่องวันที่มาเป็นแนวแบบ ดั้งเดิมแบบเนี้ยนะครับ แบบมีกล่องมีมุมโอ้มีมิติแบบเหมือนไม่ใช่นาฬิกายุคใหม่อ่ะเป็นยุคแบบคลาสสิกของ Orient เนี่ยมันทำให้นึกถึงแบบภาพเก่าๆของทางแบรนด์ Orient มากๆเลยนะครับ รวมถึงหน้าตาความคลาสสิกของตัวเรือนตัวหน้าตาเนี่ยก็ยังไม่มีวันตาย ไม่ว่าเวลาจะผ่านมาเป็น10 ปี 20 ปีนะครับ ในทรงเนี้ยหน้าตาแบบเนี้ยมันก็เป็นภาพจำ iconic เกี่ยวกับแบรนด์ Orient ได้เป็นอย่างดีนะครับ ถ้าพูดถึงคามาสึนะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของทั้ง3เรือนนี้นะครับ ใครชอบเรือนไหนลองคอมเมนต์ทิ้งสอบถามได้เลยนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อนาฬิกาเรือนนี้ได้แล้วนะ แต่ผมต้องบอกก่อนนะครับ มันเข้าไทยเนี่ยผมว่าอยู่หลักประมาณ 30-40 เรือนต่อโมเดลนะ ต่อรุ่นนะครับ แต่ทั้งผมเนี่ยลูกค้าเนี่ยสั่งจองไว้น่าจะ 3-4 เรือนต่อรุ่นแล้วล่ะนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็ลองรีบตัดสินใจดูนะครับ เพราะว่ามันเข้ามาจำนวนจำกัดมากๆเลย โดยเฉพาะในรูปแบบของโซล่านะครับ ใครที่ชอบระบบแสงอาทิตย์เนาะก็รีบหน่อย แต่ถ้าเกิดเป็นในรูปแบบ automatic เนี่ยก็อาจจะพอมีอยู่บ้างนะครับ วันนี้นะครับผมบอสนะครับจาก channel วิมลท่าแพก็ฝาก 75 ปีตัวมาโกะทั้ง 3 รุ่นไว้เท่านี้นะครับ แล้วเราเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ